สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เรือนรัชดานะคะ ในช่วงของพาสัญจรในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปที่หมู่ที่ 9 ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีของเราสถานที่แห่งนี้เขามีอะไรดีๆ เด็ด ๆ แต่วันนี้นะคะ นัดชายหนุ่มไว้ค่ะคุณผู้ชม ดูซิว่าป่านนี้โอ้โหนัดแล้วจะมืดจะอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยแล้วเป็นไงวันนี้จะไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไปครับ
ไปเที่ยวที่ไหนดี
ตำบลเขาพะงามครับ
จะไปเที่ยวตำบลเขาพระงามคุณผู้ชมคะเอ้าตำบลเขาพระงามเขามีอะไรดีๆ เด็ด ๆ ไปเลยค่ะ อ้าวแล้วนี่รถใครเนี่ย
นี่คือรถผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ไป
อ้าวไป
สวัสดีค่ะสายฝนซีฟู้ดยินดีต้อนรับค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราก็มาบุกเลยนี่ <laughs> สายฝนซีฟู้ดเมื่อสักครู่แล้วก็สนุกสนานกันไปเนาะ <laughs> จากปิ้งไม่ได้หยุดกับหยุดไม่ได้ปิ้งเข้าใจแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ที่สำคัญเพราะฉะนั้นนี่วันนี้เขาพามาเยี่ยมชมมาสัญจรกันเนี่ยมาดูซิว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ใช่แต่ซีฟู้ดคุณผู้ชมค่ะยังมีนี่เขามีช็อตเด็ดด้วยนะมีอะไรนะ
ไก่สดหมู
มีไก่สดหมูสด
จ๋าหมูสดใช่
แล้วก็มีไอ้หมูนี่เขาบอกว่าเอาเป็นว่ามีหมู
โก ของ CP กับเบทาโก
CP กับเบทาโกนะคะไม่ใช่ของตลาดนัดนะคุณผู้ชมขาต้องบอกแบบนี้
ใช่
อันนี้ก็คือความเป็นพิเศษของเราคือ
ใช่ ใช่
เราไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเพราะนี่เป็นหมูจาก CP
เบทาโก
เบทาโก
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นของบริษัทที่ผ่านการแบบพัชระอย่างดีนะของสะอาดนะคะต้องบอกปลอดภัยด้วยและที่สำคัญนะคุณผู้ชมมีหมูบดมีหมูสามชั้นมี
ใช่ของบริษัท ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างไส้อ่อน
มีไส้อ่อนมีกระดูกอ่อนคาคิ
ไส้อ่อนไม่อ่อนกำลังอ่อนไม่อ่อนก็มี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแล้วก็มาแบบมีขาหมูด้วยขาหมูเนี่ยเขาเป็นขาแบบอ่อนๆนะเนาะ
คาคิค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าอยากให้คุณผู้ชมมานี่พามาสัญจรแบบแวบๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วยังมีอีกเยอะแยะนะเดี๋ยวน้องน้ำฝนเขาจะเป็นคนบรรยายว่าเขามีอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้ดาพามาดูแบบคร่าวๆว่านอกเหนือจากตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไปดูทางด้านทะเลนะคะ
ใช่ ใช่ท่านผู้ชมค่ะถ้าดูรายการมาต้องบอกว่ามาจากเรือรัชดาจะลดให้ จาก100เหลือ95จาก130เหลือ125ต้องบอกว่า
ชมจากรายการที่นี่เรือนรัชดาน้องน้ำฝนบอกว่าเขาจะลดให้เลยก็คือจากราคาป้าย ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ 100 ก็จะเหลือ 95 130 ก็เหลือ 125 170 ก็เหลือ
ใช่
165 ขอให้บอกเถอะนะคะว่าชมมาจากเรือนรัชดาคุณผู้ชมค่ะ
165 ใช่
ได้รถแน่นอนเลย ต้องมาแล้วต้องบอกนะ ถ้าไม่บอกนี่เดี๋ยวจะเสียนะ เสียเที่ยวมาแล้ว
เสียเที่ยวเสียเที่ยว
คุณผู้ชมตอนนี้มาถึงตรงซีฟู้ดที่บอกนะคะ จากราคาป้ายลดจริงลดจริงจากราคาป้ายในส่วนของสดเท่านั้นนะคะของสดเท่านั้นต้องเน้นเนาะเพราะว่าอย่างเช่นหมูสดไก่สดของทะเล
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ทะเลของคือโซนของสดค่ะ
ลดเลย โซนของสด
ของสดไก่สดหมูสดใช่ค่ะ
ทั้งหมด นะคะที่ในสายฝนซีฟู้ดที่เป็นของสดเนี่ยดูจากเรือนรัชดามาลดทันที 5 บาท
5 บาทจ้ะ
จากราคาป้าย
ใช่ค่ะจากราคาป้ายค่ะ
ทุกถาดเลยนะคะ จากราคาป้ายนะคะจำให้ดีนะคะ
ใช่
อย่าลืมนะคะใครที่อยู่ตำบลเขาพะงามเนี่ยคุณผู้ชมค่ะยกมาเลย ทั้งหมู่บ้านหมู่เก้าเนี่ยหมู่เก้าเนี่ยผู้ใหญ่เบนแล้วก็ผู้ช่วยชาตินะคะ
ใช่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  ใช่ค่ะ
พาลูกบ้านมาด้วยนะคะ มาช่วยกันอุดหนุนนะคะเพื่อจะได้รู้จักแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เลยอ่ะ
อันนี้เขาบวกน้อยอยู่แล้วเขาก็เลยลดไม่ได้ แต่ลดแต่เฉพาะของสดเท่านั้นนะคะ
ใช่ใช่ สดของสดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าวันนี้เรามาตะลุยกันเลย แล้วก็ของเยอะมากคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนต่างๆเนี่ยมีครบหมดเลย
ไข่สดไข่สด ไข่สดของเบทาโกกับซีพี
ไข่นี่ไข่สด เป็นของบริษัทอีกแล้วคุณผู้ชมขายไหม
แล้วก็ใช่ของบริษัทอยู่แล้วแล้วมันจะสดสะอาด
มันสดสะอาด
มันจะแดงค่ะมันจะ
ทุบมาจะไม่มีน้ำเจือปนนะต้องบอกแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนี่เลยนี่ในส่วนตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นเบ็ด
ของทะเลนี่ของทะเลแช่แข็งพี่
อันนี้ของทะเลแช่แข็งคุณผู้ชมนี่ทะเลแช่แข็งนะคะ
ใช่ใช่ มีหนวดหมึกฮันดอลลี่มีทุกอย่างจ้ะพวกว่าปลาเค็มปลาแดดเดียวมีหมด
ค่ะตากล้องบอกเล็งไว้แล้วเดี๋ยวทำหมูกระทะมาที่นี่แหละไม่ต้องไปไกล
ใช่ ท้องเซมอนท้องเซมอนแดดเดียว
นี่เลย
ท้องเซมอนแดดเดียว
นี่เห็นไหม
เนื้อเซมอนก็มีนะคะราคากันเองราคาไม่แพง
นี่ไม่แพงไม่แพงคุณผู้ชม่มีครบหมดเลยนะคะ
ใช ครบหมดค่าของ3แพ็คร้อย
นี่3แพ็คร้อยเห็นไหมคะนี่
นี่คือเนี่ย3แพ็คร้อยมีทุกอย่าง
อันนี้3 แพ็คร้อยเนี่ยถูกอยู่แล้วไม่ต้องขอต่อแล้วนะคะเราลดให้อยู่แล้วของสดเนาะ
ถูกอยู่แล้ว มีไก่ป๊อปนักเก็ตเฟรนช์ฟรายรวมได้ค่ะ3แพ็คร้อยก็ 35 3แพ็คร้อยครบหมดเลย
หมด 3แพ็คร้อยเห็นไหม ถูกจริงถูกจริง
เนี่ยคือที่อันนี้ตัวเก่งในช็อปเลย
คุณผู้ชมมาเลยมาเลยนะคะ
ตัวเก่ง
นี่คุณผู้ชมแล้วก็
แล้วก็มีสินค้าแช่แข็งสินค้าไก่ป๊อปจากโรงงานที่นี่จ้ะที่ตลาดเสาธงช็อปสายฝนซีฟู้ดนักเก็ต
นี่ สินค้าจากโรงงานนี่คุณผู้ชมนี่เขามีแบบ
จากโรงงานเลย นักเก็ต นี่ราคาถูกเลยนะ120 บาท
คุณผู้ชม
บอกเลยบอกราคาไปเลยว่า120
120 บาท อันนี้ไม่ต้องมาขอต่อเลยนะคะ
ใช่ ใช่
ลดให้อยู่แล้วนะคะเนี่ยนะคะเป็นราคาทรงเรื่องของเรื่องอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ดาอยากให้มาตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่า
มัน
ตำบลเขาพระงามของเราเนี่ยมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ต้องมาแนะนำกันเพราะว่าดาก็อยู่ที่นี่แหละเนาะ
ใช่ มีหลากหลายแล้วนี่คือนี่ขาดไม่ได้หมูกระทะซีฟู้ด
มีหลากหลาย แน่ตากล้องบอกจองแล้วเมื่อกี้หนูเห็นแวบๆเขาบอกนะน้องมิ้งน้องมิ้งนะคะ
ใช่
นี่เขามีนี่เลยเรื่องของหมูกระทะนี่คุณผู้ชมนี่หมักงงหมักงาเขามีครบหมดเลยนะ
นี่ สามชั้นสไลด์ของ
นี่
CP หมูหมักงาหมูหมักนุ่ม
นี่เห็นไหม
นี่แค่ถุงละ100ไม่แพงเลยถุงละ100
อ้าว เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะรวบรวมเงินกันค่ะ
ที่นี่ที่เดียวนะถุงละ 100ถุงละ 100
<laughs> ถุงละที่นี่ที่เดียวเท่านั้นต้องบอกแบบนี้นะ
ถุงละพี่นี่ฝนจะแนะนำนะนี่คือ
อันนี้
หมูปิ้งนมสดไปหมักไปย่างไปหมักแล้วพี่พร้อมย่างเลย
อันนี้ พร้อมย่างเลยนี่
ใช่
ไม่ต้องไปนั่นแล้วคุณผู้ชมมาซื้อไปเลยแล้วก็ไปปิ้งเลย
หมูปิ้ง แล้วก็นี่ไก่แดงเสียบไม้เป็นโครงไก่เสียบไม้ราคาไม่แพงราคาส่ง
เหมือนที่เราเคยเห็นนะแต่เนี่ย
ใช่ไม่ต้องไปทำเลยพี่ไม่ต้องไปทำ
อันนี้ คุณผู้ชมค่ะเนาะ
สมัยก่อนฝนต้องนั่งทำนะคะตี
ต้องนั่งทำกว่าจะได้ทีละไม้
ดึกดื่นโอ้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
พอเห็นแบบนี้ปุ๊บต้องซื้อไปแล้วเพราะเราเคยลำบากมาก่อนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วพี่พร้อมย่างนึ่งข้าวเหนียวอย่างเดียวกำไรงามกำไรดีด้วยที่สายฝนซีฟู้ด
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว โอ้โห นี่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยมาเลยไม่ได้มีแต่เฉพาะซีฟู้ดอย่างที่บอกแล้วค่ะแล้วก็ของสด
นี่ แล้วก็ คือฮอทดอก ลูกชิ้นฮอทดอกค่ะราคาส่งเต้าหู้
ค่ะ
อันนี้ราคาส่งเลยนะคะราคาไม่แพงไม่บวกเพิ่มเต้าหู้ก็แค่หลอดละ7 บาท8 บาท
อ๋อลูกชิ้น
ลูกชิ้นก็แค่ถุงละ 35ฮอทดอกก็แค่ราคากันเองค่ะ35 40เป็นกันเองแล้วราคาถูก
มีทุกอย่าง ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
จะเป็นหมูอร่อยไก่อร่อยยอไปยำไปอะไรได้ค่ะยอมีทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่จะเป็นโซนโซนของกินละ ก็จะเป็นพวกนมสดเครื่องดื่มต่างๆค่ะเครื่องดื่มพวกนมพวกโยเกิร์ตพวกอะไรค่ะไม่ได้เลย
เนี่ ยอันนี้ลืมไม่ได้
<laughs> ลืมไม่ได้เลยนี่
นี่ลืมไม่ได้เนี่ยข้าวหมากสมุนไพรคุณผู้ชม
ข้าวหมากสมุนไพรเป็นของฝากก็ได้แล้วไม่มีอันตรายค่ะเป็นเบาหวานความดันทานได้หมดมีสมุนไพรนะคือดอกอัญชันใบเตยค่ะกินกล่องนี้นะคะเป็นสูตรที่ทำยากค่ะเป็นบัวหลวงหากินยากมากนี่คือเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานก็กินได้นะคะแนะนำเลยค่ะที่ร้านสายฝนซีฟู้ดมีทุกอย่างค่ะ
ของ เรือนรัชดา อันนี้ดาเป็นผู้ผลิตเองก็เลยย่อมรู้ <laughs> ว่าทำอย่างไรอะไรเงี้ยฝากไว้ด้วย
เบาหวานความดันทานได้ไหม
ได้นะคะก็เรียกได้ว่าแบบไม่ได้เป็นหวานจากน้ำตาลมันเป็นหวานจาก
ได้ ใช่ใช่
สมุนไพร ชะเอมอะคุณผู้ชมค่ะ
ฮอทดอกหมูยอมีครบหมดนะ
แล้วก็ ฮอทดอกในส่วนนี้เป็นไส้กรอกฮอทดอกอะไรต่างๆนี่วันนี้นะมาเป็น
ใช่
<laughs> วันนี้มาช่วงคุยสบายแต่ว่าน้องฝนบอกไม่ได้มาแล้วพี่ต้องมาดูเนาะมาดูให้รู้ให้เห็นกระตาแล้วเรียกได้ว่าเอาเหอะคุณผู้ชมค่ะมานี่ครบหมดแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีผักแต่วันนี้พี่รัชดามาต้องพาดูนี่
ใช่ใช่ ต้องพาดู
เขามีผักถ้าคุณผู้ชมขาดเหลืออะไรไงเพราะจริงๆบางทีเรา
ใช่ ไม่วันนี้ขายดีมันจะร่อยหรอไปหน่อยนะ
มันจะร้อยเหล่าแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะเนี่ยบอกเป็นคร่าวๆเนาะว่าเขายังมีพวกผักสดด้วยนะคะเอาเรียกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่อะไร
ใช่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่มีหมด
เอายกตลาดมาไว้นี่เลยไหมเนี่ย
มีปลาร้าหน่อไม้ดองมีหมด
เขาบอกว่าที่เอามาให้ครบหมดอย่างเงี้ยก็คือว่าคนมาแหละถามเอ๊ะมีอย่างนี้ไหมเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ไปตลาดไง
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้ไปตลาด
มันไปไม่แบบบางทีมันไปแหละแต่ตลาดเขาวายแล้ว
ใช่
แม่ค้ากลับบ้านหมดน้องน้ำฝนก็เลยหยิบ
ใช่ เผื่อขาดเหลือมาที่นี่
ขาดเหลือมาที่นี่ก็เลยบอกว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าที่เนี่ยมาครบวงจรจริงๆครบเลยแล้วก็
ที่นี่เลยค่ะ ครบวงจร เลย
เรื่องเครื่องปรุงอะไรต่างๆในอีกด้านหนึ่งนะคุณผู้ชมคะ
อีกด้านหนึ่ง
พรึบต้องบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ปวดหัวตัวร้อนมีค่ะ
นี่ <laughs> ปวดหัวตัวร้อน
ยามองยาทำใจตอนนี้ต้องกินยาทำใจ
ทำใจนะกินวันละ3 ซองคุณผู้ชม <laughs> ต้องบอกเงี้ยอย่าทำใจต้องกินวันละ3 ซองอะไรช่วงนี้
นี่ แล้วนี่ที่ขาดไม่ได้ที่โอสถของลุงช้าง
เอาลุงช้างอย่าลืมค่าโฆษณาดิฉันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะนี่ของลุงช้างลุงช้างค่าโฆษณาอย่าลืมอย่าลืม
ลุงช้าง ใช่
นี่ก็ของลุงช้างเขาก็มีผลิตภัณฑ์มาไว้ที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็นี่นี่มีกรอบยังมาแอบตรงนี้อีกนะนี่คุณผู้ชมมีกรอบในของดาเองละค่ะอันนี้เป็นขนมไทยเรือนรัชดาคุณผู้ชมเขาอร่อย
อร่อย
กันมากมาย
เพราะว่าคนขายชิมแล้วกินแล้ว
ชิมแล้ว
แล้วก็หมึกของฝากหมึกสามกรอบ
<laughs> ชิมแล้วเนาะ แล้วก็ยังมีปลาหมึกนี่สามรสปลาหมึกสามรสนี่สามรส
สามรส
หมึกสามรสดั้งเดิมอะไรเขามีแบบหมดเป็นของฝากอ่ะแล้วอย่างที่บอกแหละเร็วๆนี้เราจะ
ใช่ค่ะ
มีร้านเป็นของฝากที่จะเป็นซุ้มของฝากเลยว่าคุณผู้ชมผ่านไปมาแวะทานข้าวเสร็จจะกลับก็ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วไอติมค่ะ
ร้อนๆแบบนี้น้องผมว่ามันต้องมี
ใช่
ของมันต้องมี
มันต้องมี
นี่เราต้องมีคือนี่อันนี้
5 บาทสำหรับเด็กๆพี่ไม่แพงราคา5
5 บาท
บาทลายพี่
ไม่ต้องกลัวละลายนะคะอันนี้เด็กๆแล้วก็
ไม่ต้องกลัวละลายเป็นของฝากได้
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะดาจะบอกว่า
นี่ขายดีเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของช็อปสายฝนซีฟู้ดด้วยเนี่ย5 บาท
เด็กๆเด็กๆนะเด็กๆ
เด็กๆเด็กๆคนโตก็ชอบทานพี่
อย่าว่าอะไรคุณโทอ่ะเด็กซื้อไปแล้วมาถึงบ้านนะผู้ใหญ่ทานเองคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้นะคะก็เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ
ใช่ ขายไปยัง
คุณพี่เขาก็มาซื้อนะเรียกได้ว่าที่มาที่นี่เป็นเพราะ
อ๋อของสดอะแล้วก็ถูกด้วยครับ
อ๋อของสดด้วยแล้วก็ถูกด้วยนะคะค่ะแล้วคุณพี่ท่านนี้ล่ะคะ
ครับผม
สะดวก
สะดวกคุณผู้ชม
สะดวกก็มาเวลาไหนก็ได้เพราะถ้าเช้าเราไม่ได้ไปเช้าอ่ะเราก็มาตรงนี้ได้
อ๋ออันนี้คือนี่แหละคุณผู้ชมคะเนี่ยเขาบอกแล้วไงว่าสะดวกเนาะบางทีตอนเช้าตื่นไม่ทันไงตลาดวายไปแล้ว <laughs> ก็มาตรงนี้ได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากจริงเลยทีเดียวแล้วก็เนี่ยของเขาก็สดด้วยนะคะ
ครับ
แล้วที่จอดรถเป็นไงบ้างคะ
สะดวกสะดวก สะดวกสบายมากที่จอดรถ
สะดวกสบายคุณผู้ชมไม่มีมาเบียดกันเลยมาถึงเมื่อไหร่จอดได้ทันทีต้องบอกแบบนี้นะคะ
เยี่ยม
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยมาเจอแฟนรายการที่นี่เรือนรัชดาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะนี่เขาบอกหน้าคุ้นๆค่ะเรือนรัชดาวันนี้มาซื้ออะไรกันคะ
ซื้อเนี่ยค่ะไก่แล้วก็หมูสไลด์ค่ะ
ซื้อ หมูสดไรนี่อันนี้แหละคุณผู้ชมค่ะแล้วเนี่ยไม่ตกใจแล้วกินตัวเองเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกหยอกคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่แถวๆนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
ที่เลือกที่จะมาที่นี่เป็นเพราะอะไรยังไงคะ
ของเยอะดีค่ะ
หนึ่งของเยอะ
ใช่ค่ะก็หลากหลายค่ะ
อ๋อของเยอะหลากหลายแล้วที่สำคัญสดสะอาดนะคะเรียกได้ว่าวันนี้ก็หยิบไม่ได้หยุดเลยนะคะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะ แฟนรายการอยู่ที่นี่แหละค่ะนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนรายการอย่าลืมนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าจากราคาป้ายลดเลย 5 บาทค่ะ น้ำฝนบอกสำหรับแฟนรายการเท่านั้นนะคะ หายไปเจอแฟนรายการนี่มาที่นี่
ค่ะ แฟนรายการ
ตำบลเขาพระงามไงก็จะรู้จักกันดีเนาะวันนี้แฟนรายการที่นี่เรือนรัชดาบอกนี่มาส่งนม
ค่ะ มาส่งนม
มาส่งนมเยอะ
มาเจอพี่
มาเจอพี่พอดีเลยนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมค่าโฆษณาด้วยนะคะหยอกหยอกหยอก
หยอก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 นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
หยอกหยอกค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนที่นี่ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนจะจากกันวันนี้น้องน้ำฝนบอกว่าไม่ได้มีแต่ที่พาไปดูเมื่อสักครู่นะไม่ได้มีแค่นั้นนะ
ค่ะเพราะว่าเป็น
ใช่ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ยเรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งเลย <laughs> ครึ่งห้องเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่ารวบรวมทุกอย่างเลยของใช้ในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปูน้ำปลาน้ำมันอะไรทุกอย่าง
ผงเขย่าเฟรนช์ฟรายพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดมีหมดเลยค่ะ
รวบรวมไว้ที่นี่
รวบรวมไว้ที่นี่
ทั้งหมดเลยคืออย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าอยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยตำบลเขาพระงาม
สะดวกสบายพี่ที่จอดรถสะดวกข้างถนนเลยติดโรงแรม JRD
นะคะ
ถ้าผ่านมาทางโคกสำโรง
ถ้าคุณ
อยู่ขวามือถ้ามาเส้นเขาพระงามอยู่ซ้ายมือติดถนนมองเห็นเลยค่ะสายฝนซีฟู้ด
เปิดใหม่คุณผู้ชมค่ะกลางใจตำบลเขาพระงามของเรานะคะ
มาเปิดใหม่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมมานะคะ ก็มาแวะเวียนได้มาชิมอาหารกันได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำเป็นน้ำฝนก็โอ้โหบรรเลงเองเลยคุณผู้ชมค่ะละรัวเลยแหละค่ะเขาต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่าก็ที่สำคัญที่สุดอะไรเรื่องรสชาติติชมกันได้
ใช่ละรัวเลยค่ะละรัว ใช่ติชมกันได้
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและแล้วเวลารายการที่นี่เรือนรัชดาก็ได้หมดเวลาลงอีกแล้ว หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้มาก็มาพาสัญจรที่ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีของเรานะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะมาที่ร้านสายฝนซีฟู้ดนะคะ ถ้ามาจากโคกสำโรง ร้านสายฝนซีฟู้ดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมมาจากตลาดเสาธงเขาพระงาม จะมุ่งหน้าจะไปโคกสำโรงก็จะอยู่ทางด้านขวามือเขียนว่าสายฝนซีฟู้ดมาง่ายๆ ติดกับ JRD Resort นะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็รายการที่นี่เรือนรัชดาเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่อยๆนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลย EP หน้านะคะ ใครที่สายมูทั้งหลายนะคะ ที่ธุรกิจติดขัด หรือว่ามีอะไรยังไม่คล่องกับการทำมาค้าขายดามีนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ รับรู้รับทราบซึ่งเป็นโอกาสดีๆ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ ว่าดามีเรื่องราวดีๆ อะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ กับรายการที่นี่เรือนรัชดาติดตามได้ทาง YouTube นะคะ ทุกช่องทางทุกเวลาเลยทีเดียวค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ